สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าตัวนี้เลยรถหรูผู้บริหารนะครับ ที่ราคาดีมากๆนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยน้อง สิบเจ็ด เนี่ย มันโฉมนี้ได้ยังไงนะครับ คันนี้นะเป็นปี สองพันสิบห้าจดสิบเจ็ด นะลูกค้านะ ออกมาปี สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าเป็นโฉมของปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้ราคาดีมากๆนะครับ โฉมนี้นะ สวยมากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน เท่านั้น โอ้โห ลูกค้า ถึงจะเป็น Accord ปี สิบห้า นะครับ จด สิบเจ็ด ก็ตาม แต่ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บอกได้เลยว่าถูกมากๆนะ ผ่อนแค่ประมาณ แปดพัน เท่านั้นนะ แปดพัน ต้นๆด้วยนะลูกค้าสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ คันนี้โฉมมาสวยมากสีดำนะครับ สวยเลยนะครับลูกค้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มี daylight มาให้แล้วเรียบร้อยนะ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ บวกด้วยตัวโลโก้ Honda ขนาดใหญ่แบบนี้นะ นี่สวยงามมาก ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีมาให้ครบนะครับ กันชนด้านหน้าเนี่ยครอบมาเป็นโครเมียมเลยนะ แล้วก็มีตัวรังผึ้งแบบนี้นะครับ สวยงามมาก อ่ะ เราไปดูด้านข้างกันอีกนิดนึง สีแท้สีเดิมสีเสมอกันนะลูกค้า เพราะว่าอันนี้นะครับลูกค้าเราคัดรถมาอยู่แล้วนะครับ รถสภาพสวยอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานคาสปาอะไรเลยนะครับ แต่ลูกค้าเห็นได้เลยว่าสวยจริงนะลูกค้า สีแท้สีเดิมเลยนะครับ อาจจะต้องมีเก็บงานพวกสะเก็ดหินนิดหน่อยนะ อ่ะ มาดูยางกัน อันนี้บอกก่อนนะ ยังไม่ได้บำรุงนะครับ เอามาให้ดูก่อนสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นแม็กสี silver นะครับ บอกไปแล้วนะว่าอันนี้คือก่อนบำรุงนะครับ หลังบำรุงเราปัดแม็กเก็บงานสวยพร้อมใช้แน่นอน ยางก็เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ๆให้นะครับ มาด้านข้างออปชันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เริ่มจากกระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้างเป็นแบบเส้นแบบนี้นะลูกค้าสวยงาม ดีไซน์เขาค่อนข้างสวยงามมากลูกค้า ด้านข้างของเขานะครับ จะมีตัวแถบแบบนี้นะ เป็นตัวไล่โครเมียมแบบนี้นะครับ กันส่งกันสาดฟิล์มติดมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับ กระจกแท้กระจกเดิมจากศูนย์บริการนะลูกค้า มีตัวเลขนะครับ จากศูนย์บริการนะลูกค้าดูได้เลยว่าเป็นกระจกแท้กระจกเดิมนะครับ เพราะว่ารถคันนี้สภาพดีประวัติดีนะครับ ชนหนักจมน้ำตกพลิกคว่ำเนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยคัดแต่เกรด A เท่านั้นนะครับ นี่สวยงามมากลูกค้า ตรงมือจับนี้ก็จะเป็นระบบ keyless นะครับ หรือว่าระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะนะครับ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องถือกุญแจ หรือว่าปลดล็อกก็ได้นะ เพียงเอามือเข้าไปใกล้ๆแบบนี้นะ ก็จะปลดล็อกได้เลยนะครับ นี่สวยมากลูกค้า นี่ด้านหลังก็สวยงามเช่นเดียวกันนะ บอกเลยว่าคันนี้นะครับ เป็นคนรู้จักของเจ้านายนะครับ เอามาขายนะ เพราะฉะนั้นประวัติต่างๆ การเข้าศูนย์ การตรวจเช็คสภาพหรืออะไรอย่างนี้นะครับ มีครบ มีพร้อมให้ลูกค้าได้ดูเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าราคาดีจริงๆนะลูกค้า Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะ เป็นตัวท็อปนะครับ ของปี สองพันสิบห้า นะ แต่ตัวนี้เป็นจดปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา สี่แสน ห้าหมื่นห้าพัน บาทผ่อนประมาณ แปดพัน เท่านั้นนะครับ อันนี้ยังไม่รวมส่วนลดแล้วก็โปรช่วยผ่อนด้วยนะ ลูกค้าก็จะผ่อนถูกลงไปอีกนะครับ นี่ด้านหลังตัว อี แอล แน่นอนกล้องส่องถอยอะไรมีครบนะครับ ดวงไฟทั้งสองข้างสวยใสกิ๊กเลย นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะครับ มาเราเปิดท้ายกันสักนิดนึง มันเปิดได้ทั้งเรากดเปิดกับกุญแจแบบนี้ผมกดกุญแจนะ อ่ะนี่ขนาดไม่ได้ล้างนะเนี่ยนะยังสวยเลยนะครับ พื้นที่ใส่ของนี่ค่อนข้างเยอะมีที่หยิบของด้านหลัง สามารถพับเบาะได้ด้วยตรงนี้นะสามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นตัว อี แอล ตัวท็อป มีตัวแผ่นยางมาให้นะครับ กันน้ำอย่างอย่างที่เคยบอกกันไปนะรถของเรานะครับ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับ ลูกค้าได้รถสวยสภาพดีคัดประวัติคัดสภาพไปใช้แน่นอนเลยนะครับ คันนี้สวยมากเลยด้านนอกนะดีไซน์ทั้งสวยนะครับ แล้วก็สภาพดีนะลูกค้า คันนี้เก็บงานน้อยชิ้นจริงๆนะครับ ใครหารถบ้านแท้ๆเดิมๆนะ อุปกรณ์ครบประวัติดีก็ต้องคันนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างครับ เอาละครับมาถึงด้านในของเจ้าคันนี้กันแล้วนะครับ ก็บอกย้ำอีกทีว่าเป็นสภาพก่อนการบำรุงนะครับนะตัวนี้ออปชันที่เราได้มานะครับ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเลยนะ เป็นเบาะสีเบจนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ ปรับได้แปดทิศทางนะครับ แล้วก็มีตัวนวดหลังไฟฟ้าด้วยสำหรับเบาะคนขับนะครับ ก็จะปรับได้จากฝั่งนี้ด้วยนี่ จะปรับได้จากฝั่งนี้ด้วยนะครับลูกค้า เพราะฉะนั้น ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ระบบไฟต่างๆ และตัวเบาะ Accord นะ เป็นเบาะที่ค่อนข้างบอกได้เลยว่านั่งสบายมากนะครับ ผมตัวใหญ่ขนาดไหนก็ เนี่ยเข้ารูปเข้าร่างเข้าสรีระนะครับ ไม่เมื่อยอย่างแน่นอนนะสำหรับตัวนี้นะครับ ระบบเขาเป็น push start แล้วนะครับ ก็เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย อ่า แบบนี้นะครับ ขออนุญาตปิดประตูแป๊บนึง เนื่องจากเขาเป็นตัวท็อปนะครับ สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ เพราะฉะนั้นออปชันจะเยอะนะครับ เราอาจจะต้องไปกันไวสักนิดนึงนะลูกค้า เพราะว่าออปชันเยอะจริงนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ เป็น power multifunction ลูกค้า มีเมนูรับสายเพิ่มเสียงวิทยุนะครับ ต่างๆ มัลติมีเดียครบนะครับ ด้านขวาจะเป็น cruise control มีครบเช่นเดียวกันลูกค้านะ ระบบล็อกความเร็วมีให้ครบนะครับ นะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ เขาจะมีระบบ Memory เบาะนะครับ สามารถจดจำเบาะที่นั่งได้ถึง สอง ที่นั่งด้วยกันนะครับนะ มาเรามาดูออปชันต่อไปนะครับ ก็คือหน้าจอหน้าจอของเขานะลูกค้าได้มาเป็นตัวหน้าจอ แบบนี้เลย หน้าจอของเขานะครับ ก็จะ support นะวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แผ่น ซี ดี ต่างๆ ก็ใช้ได้นะ สามารถเสียบ ยู เอส บี iPod นะครับ มีบลูทูธด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อมต่อได้หลากหลายมากๆอ่ะเราลองฟังเสียงวิทยุกันนิดนึง นะ <coughs> ครับเสียงวิทยุเสียงดังฟังชัด สามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียงจาก พวงมาลัยได้เลยนะครับ นะ นี่อ่ะต่อไปนะครับ ความตัวท็อปของเขา กล้องส่องถอยมีแน่นอนนะครับ ลูกค้านี่เป็นกล้องส่องถอยที่สามารถปรับระดับ อ่าระดับเขาเรียกว่าระดับมุมมองได้ด้วยนะลูกค้า เปลี่ยนได้หลายมุมมองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้งานได้ดีมากๆนะมามาถึงตัวแอร์ของเขานะครับแอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นแอร์แบบปรับแยกซ้ายขวานะครับ สามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับ อย่างผมหนาวมากผมปรับมาที่ยี่สิบห้านะครับ คนข้างๆอาจจะร้อนนะ ก็ปรับเป็นสักยี่สิบแบบนี้นะครับ สามารถเพิ่มระดับความแรงนะครับตำแหน่ง กดปุ่ม เอ ซี หรือว่ากดเปิดตัวแอร์หลังได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีแอร์หลังด้วย นะ เย็นสบายทั่วทั้งห้องโดยสารแน่นอนนะครับ มาในส่วนของตรงนี้นะครับเขาดีไซน์เป็นลายไม้นะครับ สวยๆเลยนะครับ มีตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ นี่การเข้าเกียร์ smooth มากนะครับลูกค้า นี่ เกียร์ออโต้ของเขานะ ค่อนข้างจะดีมากๆ นี่ลื่นไหล smooth นะครับ แล้วก็พวกเกียร์เครื่องยนต์อะไรเงี้ยเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้า สบายใจหายห่วงมีประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็พวกคอนโซลด้านหน้าลูกค้าสามารถดูได้เลยนะครับ สภาพดีมากๆนะลูกค้า นี่ไม่มีรอยยุบรอยย้วยหรือว่าไม่มีรอยแบบว่าจอดตากแดดทิ้งไว้เลยนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากนะ บอกแล้วว่าเป็นคนรู้จักกับเจ้านายนะครับนะ นี่ด้านบนก็ สวยงามนะ นี่เปิดมามีกระจกให้ด้วยนะครับ ระบบไฟติดทุกดวงนะ ใส่แหวนเออใส่แว่นใส่อะไรได้นะครับ นะคันนี้คือตรวจเช็คมาแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้นะเดี๋ยวเก็บงานคาสปานิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ก็รับรถได้เลยนะอ่ะยังไม่พอลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาจะมีระบบม่านหลังไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะกดม่านหลังไฟฟ้าให้ดูนะอ่ะหนึ่งสองสาม นี่นะครับ เป็นระบบม่านหลังไฟฟ้านะลูกค้าสะดวกสบายจริงๆนะ สำหรับคันนี้นะลูกค้าจับ สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบห้า แต่มันเป็นจดสิบเจ็ดนะครับ ลูกค้านะ ก็ตัวเนี้ย สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน ผ่อนประมาณ แปดพัน เท่านั้นเอง คันนี้ราคาดีมากๆ ใครอยากได้ต้องรีบจับรีบจองก่อนเลยนะครับ เพราะว่า จองก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ลูกค้า โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างครับ ว่านั่งสบายเหมือนกันหรือเปล่า เอาละครับผู้ชมสำหรับด้านหลังนะครับ ก็นั่งสบายมากนะครับ ตัวเบาะด้านหลังคือนุ่มมากๆนะครับ แล้วก็ปรับเข้ากับสรีระของเราด้วยนะ ลูกค้าเบาะนุ่มสภาพดีเลยสีเบจเหมือนกันนะครับ ก็จะมีตัวที่พักแขนแบบนี้นะครับ พร้อมกับ ที่ใส่แก้วน้ำนะครับสองใบนะ ก็วางมือสบายนั่งสบายจริงๆ ใครหารถที่อาจจะพาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็นรถใช้งานให้ด้านหลังนั่งสบายด้วยคันนี้แนะนำจริงๆนะครับ อ่ะตรงตัวด้านหลังนี้อย่างที่บอกไปว่าจะมีตัวเก็บของด้านหลังนะครับ สามารถล้วงเข้าไปหยิบของด้านหลังได้เลยนะลูกค้า ก็สะดวกสบายจริงๆนะครับ ตัวเบาะก็ มี ISOFIX นะครับ เชื่อมต่อคาร์ซีทของเด็กได้ทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็จะรองรับคาร์ซีทถึงสองตำแหน่งนะครับ ดีมากนะ แอร์หลังเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ลูกค้า นี่ แอร์หลังเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ก็บอกเลยว่าเย็นสบายทั่วทั้งห้องโดยสารแน่นอนสำหรับคันนี้ ตัวนี้ก็มีนะไฟอ่านหนังสือนะทั้งสองด้านนะครับ ติดหมดเลยนะเพราะดูระบบไฟให้แล้วนะ ก็เป็นรถที่ perfect มากๆนะครับ ทางออปชันนะครับ รูปโฉม แล้วก็ที่สำคัญราคานะครับ ดีจริงๆนะ อันนี้ลืมบอกว่ามีตัวนี้ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าม่านข้างแบบเกี่ยวนะ ไม่ใช้ก็เก็บลงไป นะชิบแค่นี้เองนะครับลูกค้า ดีจริงๆสำหรับใครกำลังหารถแบบใช้งานหรูๆนะครับ นั่งสบายนะ แนะนำคันนี้เลยนะครับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นกันด้านหน้าครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เราขายอยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน ต้นๆ เท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจเจ้าคันนี้ต้องรีบจับรีบจองก่อนเลยนะ เพราะคันนี้ฮอตมากๆแน่ๆนะครับ ทั้งรถสวยสภาพดีเครื่องยนต์แน่นนะครับ นั่งสบาย ออปชั่นเต็มๆ กับราคาผ่อนแค่ แปดพัน เท่านั้นนะครับ ใครสนใจต้องรีบจับจองเลย ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะโทรมาก็ได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง หรือจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งไปที่ แอท ไซน์ RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับโปรโมชั่นมีให้เช่นเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดส่วนลดนะครับ หรือจะเป็นโปรช่วยผ่อนสูงสุด หนึ่ง ปีงวดละพันช่วยไปเลยนะ หรือจะเป็นขับฟรี หกสิบถึงเก้าสิบ วันดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับลูกค้า ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่นค่อนข้างจะเยอะนะครับและถ้าใครนะครับ ชอบนะครับรถมือสองสวยๆ สภาพดีคัดประวัติคัดสภาพแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง channel ของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ